โอ้โหคุณพี่ เหม็นปากมากเลย ฟันเหลืองด้วย แล้วทำไมอ่ะพี่สูบไม่ได้เหรอพี่หยุดสูบบุหรี่เลยได้ไหมเดี๋ยวน้องจะบอกว่ามีอะไรบ้าง
บุหรี่เป็นยาเสพติด ถือเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคร้ายแรงหลายอย่างของระบบทางเดินหายใจ หัวใจ และระบบหมุนเวียนโลหิต บุหรี่ธรรมดาคือบุหรี่ที่สูบเสพนิโคตินจากยาสูบด้วยวิธีการเผาไหม้โดยตรง นอกจากนี้บุหรี่ธรรมดามีสารประกอบดังนี้ 1. นิโคติน 2. ทาร์หรือน้ำมันดิน 3. คาร์บอนมอนอกไซด์ 4. ไนโตรเจนไดออกไซด์ และ 5. ไฮโดรเจนไซยาไนด์
แล้วบุหรี่ไฟฟ้าล่ะ โหพี่บุหรี่ไฟฟ้าเหรอ มันยิ่งหนักกว่าอีกพี่ถ้าพี่ดูภายนอกรู้สึกว่าไม่อันตรายแต่เรามาดูภายในดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟัง
บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์สูบชนิดหนึ่งที่ใช้กลไกไฟฟ้าทำให้ความร้อนไอน้ำที่ประกอบด้วยสารเคมีต่างๆ โดยไม่มีควันจากการกระบวนการเผาไหม้ เมื่อสัมผัสหรือสูดดมเข้าไปทำให้การระคายเคืองผิวหนัง ดวงตา และปอด เฉพาะในผู้ที่เป็นโรคปอดเรื้อรัง โรคหอบหืด และโรคถุงลมโป่งพอง
โอเคพี่ตกลงเข้าใจนะ พี่อย่าไปลืมแปรงฟันนะ มีปะ เรื่องนี้สอนไว้ให้รู้ว่าบุหรี่คือยาเสพติดที่คุณจะถูกมนต์สะกดจิต ติดไหมเนี่ยอย่าสูบบุหรี่ดีกว่าเนาะ